ชาวราศีมีนทุกท่านช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนกันยายน เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาของเราภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องธุรกิจการงานภายในช่วงนี้ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหรือเปล่าในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวพระพุธนั้นได้มีการโคจรอยู่ในตำแหน่งของราชาโชค จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้น ในช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ ภายในช่วงนี้นับตั้งแต่ นี้ต่อไปเราจะต้องมีความมานะอดทน เราจะต้องเป็นคนที่เรียกว่าเข้มแข็ง กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงถึงจะมีความสำเร็จ คำว่าราชาโชคนั้นก็หมายความว่า ชาวราศีมีนนั้นในช่วงนี้ จะมีโอกาสที่จะได้ทำงานดีๆหรือว่าจะมีการเจรจา อะไรในเรื่องของการเงินการทองอีกหลายอย่างในช่วงนี้ นับว่าในช่วงนี้ที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในราศีกัน นั่นก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้น จะเร่งทำอะไรก็ให้ท่านทำได้เลยให้ท่านขยัน ยิ่งมีความสำเร็จอย่างมากในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งภายในช่วงของวันที่ 17 กันยายนนี้ก็จะมีดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในเรือนราพะ ในเรือนราพะช่วงนี้ก็ จะทำให้ชาวราศีมีนนั้น มีโอกาสที่ดีอีกอย่าง ในเรื่องของการทำงานทำการหรือในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้น จะทำอะไรจะประสบกับความสำเร็จในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกัน ในช่วงของวันที่ 17 นี้ ซึ่งชาวราศี มีนนั้นก็จะมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการทำงานไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะส่งผลไปถึงความเจริญและความรุ่งเรืองอีกต่างหากชาวราศีมีนทุกท่านท่านได้ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงเข้าใจว่าในช่วงของเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่เป็นโชคลาภของชาวราศีมีนท่านจะประสบกับความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของการเจรจาไม่ว่าจะเจรจาในเรื่องการเงินการทองหรือการซื้อหรือว่าการขายในช่วงนี้ก็จะมีความหมายมีความสำเร็จอยู่มากมายท่านจะติดต่ออะไรก็จะมีคน ไว้ใจและเชื่อฟังในเรื่องของการเจรจา จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหาก การเจรจาต่างๆนั้นจะมีความสำเร็จการที่เรียกว่า พูดแล้วก็ต้องทำได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะบังเกิดกับตัวของท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าทำจริงพูดจริงในช่วงนี้จะมีคนนิยมยกย่องท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานการเจรจานั้นจะประสบกับความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของการค้าขายอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านไปติดต่อในเรื่องของการทำมาค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรขายทางหน้าร้าน หรือท่านจะขายทางออนไลน์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน การงานนั้นก็ถือว่าในช่วงนี้จะมีให้ท่านทำอยู่เรื่อยๆรู้สึกว่าท่านจะเหนื่อยหรือว่าจะเมื่อยล้าอยู่บ้างในช่วงนี้เพราะงานทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งงานส่วนตัวและก็มีทั้งงานส่วนรวมการที่ท่านเข้ามาทำงานในด้านนี้ก็มีคนชอบและมีคนนิยมยกย่องท่านเขาให้เกียรติตัวท่านอย่างมากในช่วงนี้ ก็ถือว่าเจ้านายก็ให้ความไว้วางใจท่านอีกต่างหากในเรื่องของการ ที่ทำงานท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีไหวมีพริบมีความฉลาดที่เรียกว่าพอตัวจะทำอะไรก็ไม่เคยเสียเปรียบใครและไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครอีกต่างหากการทำงานนั้นท่านถือว่าทำงานด้วยความเสียสละอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างจึงนำเอาความรุ่งเรืองเข้ามาหาครอบครัวและตัวของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้น ในช่วงนี้จะประสบกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน การเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย อยู่เสมอไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุน ท่านอยู่เสมอการค้าขายจึงมีเงินและจึงมีกำไรเข้ามาหาตัวท่านอย่างมากมายในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านดิ้นไปได้รอดเรียกว่าไม่มีการตกอับอภัพอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองท่านอยากจะได้ของสิ่งไหนท่านก็ได้ในช่วงนี้บางท่านเป็นนายหน้าจัดซื้อจัดหาในเรื่องการค้าขายอันนี้ก็ถือว่าดีได้กำไรดีท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีวาจาพูดเพราะเสนาะหูใครได้ฟังใครได้ชมก็มาเรียกว่าติดต่อหรือว่ามา ซื้อของของท่านได้ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีท่านจะขายดิบขายดีอีกต่างหากในช่วงนี้บางท่านนั้นขายทางออนไลน์ก็มีออเดอร์เข้ามาให้ท่าน อย่างมากมายเรียกว่า จัดออเดอร์กันแทบไม่ทันทุกวันในวันนี้ในเรื่องการทำมาหากินท่านไม่เคยเป็นสองหรือว่าไม่เคยเป็นรองใครในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ผิดกับในเมื่อครั้งก่อนนั้นในเมื่อครั้งก่อนนั้นเดือนที่ผ่านมานั้นรู้สึกว่าดวงชะตาของท่าน ไม่ค่อยดีเท่าไรการทำมาหากินฝืดเคือง ในช่วงนั้นก็บางทีบางครั้งก็มีเรื่องมีราวกับคนที่อยู่รอบๆตัวหรือว่าบางทีบางครั้งก็มีเรื่องมีราวกับเพื่อนฝูงจึงทำให้ในช่วงนั้นขายของก็ไม่ดีจะไม่มีกำไรอีกต่างหากในช่วงนั้น การทำมาหากินในช่วงของเดือนที่แล้วรู้สึกว่าฝืดเคือง คอยแต่จะมีเรื่องมีราวบางทีบางครั้งเราพูดดีทำดีก็อาจจะไปมีเรื่องมีราวก็เป็นไปได้ในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าดวงชะตาการทำมาหากินนั้นก็รู้สึกว่าฝืดเคืองเหลือเกินในช่วงก่อน ผิดกับในช่วงนี้ในช่วงนี้จะลื่นไหลจะทำอะไรก็จะมีความสว่างไสวในช่วงของวันที่19ที่ดาวพระพุธนั้นได้อยู่ในราชาโชคจึงทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีมีนนั้นเกิดความแจ่มใสมีความสว่างไสวเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของการงาน บางท่านที่ไม่เคยมีงาน บางครั้งบางคราวบางท่านนั้นเคยว่างงานอยู่เป็นเดือนเดือนก็จะมีงานเข้ามาหาท่านท่านเคยไปสมัครสอบอะไรเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดั่งใจที่ท่านปรารถนาเขาก็จะเรียกตัวท่านไปทำงานงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกต่างหากเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่า ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆนานาก็พัฒนาไปได้ด้วยดีท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากจะมีคนนิยม ชมชอบและก็นิยมยกย่องให้ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตในช่วงนี้ในเรื่องการทำมาหากินก็ถือว่าท่านไปได้รอดปลอดภัยอยู่เสมอ ในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็พอมีบ้างบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะได้โชคได้ลาภโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวบางทีบางครั้งนั้นท่านไปนั่งอยู่ที่ เรียกว่าตามโคนไม้หรือว่าตามที่ชุมชนอาจจะได้เลขดีๆมาในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอาจจะมีแววไปในทางที่ดีบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้เลขงามๆอาจจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยที่ท่านไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว ก็เป็นไปได้ก็ถือว่าในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องโชคลาภของชาวราศีมีนนั้นก็มีอยู่มากมายในเรื่องของโชคลาภ บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านออกไปนอกบ้านหรือว่านอกสถานที่จะมีคนคอยหยิบยื่นให้อีกต่างหากอันนี้ถ้าหากว่าเขาหยิบยื่นให้เราเราก็รับไว้นั่นแหละเป็นโชคเป็นลาภที่ดีบางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าเราจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าเป็นวันอาทิตย์ถ้าเราออกไปวันอาทิตย์ก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือท่านจะได้โชคได้ลาภและจะได้เลขอันเป็นมงคล ในช่วงนี้ก็ขอให้ลองดูก็ได้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ถ้าหากว่าท่านจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นการดีลองดูก็ได้ไม่เสียหายอะไรในช่วงนี้ ชาวราศีมีนทุกท่านถ้าหากว่าท่านจะทำอะไร ในช่วงนี้ในด้านของการลงทุน ลงแรงอะไรในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้บางท่านนั้นก็ได้โชคได้ลาภมาจากการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภอันมหาศาล งานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดีมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ การทำมาหากินการดิ้นรนของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็รู้สึกว่ามีเยอะและก็มีความสำเร็จมาก พอดูในช่วงนี้ในเรื่องการอับจนหรือว่าเรื่องการขัดสนในช่วงนี้จะไม่มีเกิดขึ้นเพราะว่าดวงชะตาของท่านได้ผ่านเข้ามาอยู่ในจุดที่ดีแล้วในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านมีเวลาว่างๆให้ท่านไปทำบุญทำทานหรือว่าไปใส่บาตรพระประจำตัวอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการดีจะเป็นการเสริมดวง ชะตาของท่านให้มีความแข็งแกร่งและมีความเด็ดเดี่ยวอีกต่อไปการทำงานหรือว่าการทำบุญอันนี้ก็ถือว่าเป็นกุศลอีกอย่างหนึ่งท่านทำแล้วก็ โปรดอุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับผู้ที่มีพระคุณกับเราจะได้บุญได้กุศล อันมหาศาลอีกต่อไปในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่าน ที่ท่านได้เข้ามารับฟังคลิปของเรา จงประสบกับความสุขความเจริญในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผลจะได้กำไรในเรื่องของการลงทุนการทำงานก็จะเจริญรุ่งเรืองและมีความสดใส ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านให้เกียรติเข้ามารับฟังกันในช่วงนี้ท่านจะนึกคิดหรือว่าท่านจะทำอะไร ในช่วงนี้ให้มีความสำเร็จให้มีความสดใส สว่างไสวกันทุกคน ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนครับ สวัสดี